สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งสีสันตอนเช้านะครับ แสงแดดรำไรนะครับ เช้าวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ ตู้ใบนี้ขนาด 3x6 นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือว่าเข้ามาเบิ่งผลงานจริงได้ที่พัทยานะครับ เนี่ย ตอนเช้านะครับ ตอนเช้า นี่ผมให้เบิ่งสีสันแบบสดๆ เลยนะครับ นะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับ สินสอดเพียง 89,000 บาทนะครับ ถูกกว่านี้ต้องที่อื่นแล้วนะครับ ที่นี่ราคานี้เลยครับผม สนใจเข้ามาเบิ่งนะครับ ผลงานจริงนะครับ มีตัวตนแน่นอนนะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ทาง Facebook นะครับผม เข้ามาเบิ่งได้นะครับ หรือจะสั่งผลิตใหม่ตามแบบที่ลูกค้าต้องการก็พร้อมนะครับ โอเค ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟัง